ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและอาจารย์ทุกท่านครับที่ผม พบกับผม เกมลำพูนนะครับวันนี้ออกล่าเฉลยกับเจ้า หลิ่วสมพรครับผม หลังจากที่ไม่ได้ออกมานานนะครับเกือบเดือนนะครับ หรือไม่ก็เดือนหนึ่งพอดีนะครับผม ก็ พักยาวนะครับผมช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีนะครับเนาะลำหมายก็หมดด้วยนะครับหมดหมายนะครับ ก็ลุยงานนะครับ ลุยงานสู้งานกัน ตาม ปกตินะครับผมก็ไม่ได้ออกต่อนกนะครับ นี่ถือว่าเป็นกิจกรรมยามว่างนะครับเนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรารอลุ้นเราชมกันนะครับผมว่าจะมีตัว มาเข้าร่วมไหมนะครับหมายนี้ก็จะเป็นหลิ่วแกมนะครับ เสียงใหญ่ๆนะครับผม เสียงใหญ่ ลงมาหากลางนะครับ เสียงใหญ่ลงมาหากลางนะครับใกล้ถนนนะครับผมใกล้ถนนเส้นใหญ่ก็ อาจจะมีเสียงนะครับรถนะครับผม รบกวนบ้างอะไรบ้างนะครับเนาะต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไงเรารอลุ้นเราชมกันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหมนะครับ ประมาณว่าเสียงใหญ่ๆมาหากลางนะครับผมลงมาหากลางนะครับ โอเคนะครับตกต่อขันแล้วนะ นะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ ก็นกต่อขันโยนสัก สองชุดนะครับผม นกต่อขันโยนสองชุดแล้วก็ นกป่าก็เข้ามาร่วมนะครับร่วมกับครูไปหนึ่งยกนะครับน่าจะประมาณนี้นะฮะเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่มันอยู่ใกล้ถนนใหญ่ครับก็เสียงก็ค่อนข้างดังนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเอาลงมาดูตัวดูลายแล้วกันนะครับเนาะว่าจะสวยงามประมาณไหนยังไงนะครับเสียงผมได้ยินแว่วๆนะครับก็น่าจะเสียงใหญ่อยู่นะตามที่ได้ยินนะฮะ เดี๋ยวเราดูในกล้องอีกทีนึงนะครับนะครับลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับมาถึงที่รถนะฮะ เดี๋ยวเราแกะเอาดูตัวดูลายนะครับพี่เพื่อนๆมัน ดูลายก็ดูจะเข้มอยู่นะตัวใหญ่ๆนะฮะ ดูดูดูคร่าวๆเนี่ยนะฮะ อ่าพูดถึงตามหมายเนี่ยมัน คราวที่แล้วเนี่ยผมเคยมานะฮะ ก็คือมาตัดไม้สแกนะครับแถวๆนี้นะครับ ก็ ได้ยินเป็นหลิ่วเกมนะ มันก็นานแล้วนะครับก็ไม่ได้ยินนานละตั้งแต่ปีแล้วปี นั่นละ นานแล้วนะฮะพูดพูดถึงไม่ไม่ไม่สองปีผ่านก็ปีผ่านปีกว่าๆเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ แล้วทีนี้ พอดีผมมาหาไม้สแกแล้วครับพูดถึง เอาไว้ทำพะเนียดแล้วครับก็ ได้ยินมันขันโยนนะครับ แล้วทีเนี้ย ผมคิดอยู่นะครับตอนแรกว่าน่าจะเป็นตัวที่เคยได้ยินนะครับ ตัวที่เคยได้ยินแต่ฟังไปฟังมามันไม่แกมนะครับ มันก็ไม่แกมนะครับ เอ๊ะผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะใช่ตัวเดียวกันไหมหรือยังไงนี่แหละ ผมถึงว่าเป็นหลิ่วแกมไว้ก่อนนะครับ ว่าเป็นหลิ่วแกมไว้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ให้มันขันในกรงนะครับ จะถูกตัวไม่ถูกตัวนั่นก็อีกเรื่องนะครับมันมีหลายขั้นหลายตอนนะครับ ที่เราจะต้องอ่า ลุ้นกันนะครับลุ้นนะครับ แต่วันนี้เราก็ ทำแต้มได้นะครับ หลิ่วสมพรก็น่าจะเป็นแต้มที่หกสิบหกนะครับผม ผมพักหนึ่งเดือนนะครับ ที่พักไปก็เพราะว่าหมายเราไม่มีที่หมายเด็ดหมายดีนะครับ ก็เป็นการฝึกนกใหม่นะครับ ตอนเราถ่ายคลิป ก็ไม่ติดเฉลย ตอนเรา ไม่ได้ถ่าย ดันมาติดนะครับ นกนกฝึกเนี่ยสามตัวนะครับติดเฉลยแล้วสองนะครับ ที่ยังไม่ติดเฉลยก็ที่มีคลิปก็คือเจ้าเด่นน้ำลิบนั่นแหละ ไม่ติดเฉลยนะครับ ก็แปลกอยู่นะครับเจ้ามันนะครับไม่รีบนะครับไม่รีบไม่รีบ ค่อยๆเล่นกันไปนะครับเป็นนกคูอ่างสักสองตัวนะครับเนาะ นกฝึกของเรานะครับเป็นสองกุกเต็มหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็น นก สองกุกแกมนะครับ ก็คือเจ้าเด่นน้ำดิบนะครับ นานๆทีจะมาแกมสองนะครับ หูอ่างห้าหกคำนะครับ สูงสูงสุดๆนะครับ ก็ ห้าหกคำมาตรฐานก็สองสามคำแล้วแต่จังหวะมันนะครับ มันไม่มีแน่นอนนะครับ แล้วแต่ชุดนะครับ บางชุดก็เยอะ บางชุดก็ไม่เยอะนะครับ เช่นกันก็อีกตัวที่เป็นสองกุกเต็มนี่ก็ เจ้าพรฉลองนะครับ ตัวนั้น พรฉลอง ตัวนั้นก็ ห้าหกคำเหมือนกันนะครับ อ่างสูงสูงที่สุดนะครับ ก็ห้าหกคำนะครับ ก็ บางชุดก็สองคำสามคำแล้วแต่นะครับ มันไม่แน่นอนนะครับเนาะอีกตัวจะเป็นหลิว หลิวตัน คูหลงก้อมนะครับ เจ้าดวงเฮงนะครับ ตัวนั้นยังไม่มีคลิปนะครับ เจ้าดวงเฮงแต่ว่าติดเฉลยแล้วหนึ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนเจ้าพรฉลองก็ติดเฉลยหน้าบ้านนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับ เพราะว่าเรา พลาดทิ้งไว้นะวางทิ้งไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้อันนั่นไม่ได้ ถ่ายคลิปนะครับ ก็ ต่อไปก็คงจะมีคลิปมีผลงานให้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเจ้าเด่นน้ำดิบนะมีคลิปไปแล้วสองคลิปนะครับ คลิปตอนขันโยนขันคูนะครับ เป็นคลิปก่อนก่อนนี้เลยนะครับ และคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ ต่อมานะครับ ต่อจาก นะครับผมก็โอเคนะครับ เอามาดูลายกันครับ นะครับ บัวนะครับ บัวจะดำๆเลยนะฮะเส้นนี้แหละ น่าจะเป็นนกตัวผู้นะครับ ตัวใหญ่นะครับ หางใหญ่นะครับ ตะเกียบก้นดูฮะอุ้ยแข็งนะครับ นับหางก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยมันเป็นระบัดนะครับ เนี่ยหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับผม หางใหญ่ ลาย นะครับ เสี้ยนสอดูครับ อืม นะครับ เสี้ยนสอนะครับ อุ๊ย ผึ้ง ผึ้งมาเกาะนะครับ นะครับ เสี้ยนสอ อกซ้ายขวานะครับผม ตรงอกซ้ายขวา ขนหลุดไปพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าพะเนียดเราก็ไม่ได้แซมไว้นะครับ จุดขาวจุดอะไรไม่มีนะครับ ขาวจุดอะไรไม่มีนะครับ โอเคนะครับผม พี่ๆเพื่อนครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของ ผมจนจบนะครับ พี่ๆเพื่อนครับ ก็ถ้าหากพี่ๆเพื่อนท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับคนทำคลิปได้ทำคลิปต่อไปนะครับ พี่ๆเพื่อนครับ ยังไงผมเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ